จักรพรรดิอมตะเกิดใหม่เพื่อล้างแค้นตอนที่ สิบเอ็ด
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รากฐานวิญญาณของเจ้าเฉินมันตื่นแล้วนี่มันเป็นไปไม่ได้ทำไมขยะแบบนั้นถึงปลุกรากฐานวิญญาณได้ล่ะฮะเป็นไปไม่ได้รากฐานวิญญาณของมันจะตื่นแล้ว
แม่รู้อยู่แล้วว่าลูกต้องทำได้
ท่านแม่ท่านต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นขยะมาตั้งนานรากฐานวิญญาณของมันเพิ่งตื่นต้องดีใจเป็นธรรมดา
เชอมันจะเอะอะอะไรกันนักหนา มันก็แค่ปลุกรากฐานวิญญาณถึงขั้นเหลืองได้เท่านั้น
ดูเหมือนว่าเขาจะปลุกรากฐานได้แล้วคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดทำไมพลังวิญญาณถึงรอบล้อมตัวเขาขนาดนั้น
ฮ่าฮ่าฐานวิญญาณขั้นเหลืองก็ไม่เลวนี่
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นระดับขั้นกำลังเพิ่มฮะล้อกันเล่นใช่ไหมพลังวิญญาณกำลังเปลี่ยนไป
เทคนิคกลืนกินสวรรค์ช่างวิเศษจริงๆ ชักอยากรู้ฐานวิญญาณที่ข้าบรรลุได้แล้วสิ
ไม่อยากจะเชื่อขยับเป็นเจ้าเฉินจะเพิ่มระดับขึ้นไปอีก
ขยะแบบมันคงไปไกลกว่านี้ไม่ได้หรอก
เอาอีกแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ขั้นปฐพีแล้วนี่มันเป็นไปไม่ได้ขยะตระกูลอย่างมันจะไปอยู่ขั้นปฐพีได้เช่นไร ถ้าพลังวิญญาณยังไม่หยุดแล้วก็ต่อไปคงไปอยู่ขั้นสวรรค์แน่
ลูกค้าเจ้าอย่างแค่ระดับขั้นดำแต่เจ้านั่นเก่งกว่าลูกค้าอีกเหรอ
เจ้าขยะนั่นมันเก่งกว่าข้าอีกงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้
เฮ้อมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันนะ ลูกฉันกลายเป็นผู้สำคัญของตระกูล แถมตอนนี้ยังมีสถานะสูงกว่าเจ้าหยางอีก
ข้าเคยคิดจะฆ่ามันถ้าตอนนี้มันเก่งกว่าข้ามันต้องกลับมาเอาคืนข้าแน่ ไม่มันจะต้องไม่เป็นแบบนี้ข้าจะต้องกำจัดเขาทิ้งซะก่อนที่อะไรจะแย่ไปกว่านี้
เฉินเอ้อระวังนะลูก
เจ้าต้องทำให้สำเร็จนะลูกแม่
เจ้าหยางกำลังทำอะไรนะ
เจ้าหยางมันกลัวเจ้าเฉินมาแก้แค้นในอนาคตแน่
เจ้าหยางมันกำลังหยุดการตื่นของรากฐานวิญญาณในพิธีศักดิ์สิทธิ์
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับจักรวาลอมตะเกิดใหม่เพื่อล้างแค้นตอนที่สิบเอ็ดนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับ